Live นี้ผมอยู่ แถวแถวอบต.บึงน้ำรักนะครับ อำเภอบางน้ำเปรี้ยวจังหวัดฉะเชิงเทรามีที่ดินเปล่าหนึ่งแปลง 91 ตารางวานะครับอยู่ติดบ้านสวยๆเนี่ยแล้วก็ นี่บ้านเรือนไทยนะครับ เข้าซอยไปประมาณสัก 20 เมตรนะครับนี่ไปเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ ก็แวดล้อมก็ยังเป็น วิวธรรมชาตินะครับเป็นวิวทุ่งนา ท้องทุ่งนา เขียวขจีสุดลูกหูลูกตาแบบนี้เลยนะครับแต่ก็ มีเพื่อนบ้านหลายหลังนะครับ นี่สวยๆเลยเป็นบ้านเรือนไทย นี่อยู่ข้างหลังบ้านเรือนไทยกับบ้านหลังนี้นะ มีเพื่อนบ้านสวยๆนะครับ ฝั่งนี้ก็มีนะครับฝั่งนี้ก็มี ฝั่งตรงข้ามก็เป็นบ้าน ชั้น สองชั้นนะครับ ด้านนู้นก็มีหลายหลังนะครับนี่เพื่อนบ้านเยอะนะครับ อันนี้มาจากทาง เส้นผดุงพันธ์นะครับหนองจอก เข้าจากเส้นผดุงพันธ์เนี่ยเข้ามาถึงแปลงที่ดินเนี่ยประมาณสัก10 กิโลนะครับ จากตลาดหนองจอกก็ประมาณสัก16 กิโลได้คร่าวๆนะครับนี่ถนนก็เป็นคอนกรีตกว้างๆแบบนี้เลยนะครับนี่ ตำบลบึงน้ำรักอำเภอบางน้ำเปรี้ยวจังหวัดฉะเชิงเทรานะครับก็ คลอง15คลอง15นี่นะครับก็อันนี้เป็นถนนนะตรงเนี้ย แต่ยังไม่มีใครเข้ามาอยู่ด้านในนะครับเขาก็เลยยังไม่ได้ทำกันนะครับแต่ก็เข้าได้นะครับเข้าออกได้ ท่านใดสนใจสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้นะครับ095 902 2479สุขุมบ้านและที่ดินครับ นี่อันนี้ก็เป็นถนนยาวเข้าไปเลยนะครับตรงนี้เป็นจัดสรรเก่านะครับมีอยู่ ประมาณ 7-8 แปลงได้ นี่ก็ จุดเริ่มต้นแนวเขต เนี่ยตั้งแต่ประมาณเสาไฟนี้ไปนะครับ กว้างติดถนนเนี่ยไอ้ตรงนี้เป็นถนนใช่ไหมครับ กว้างติดถนนเนี่ยประมาณสัก20 เมตรนะแล้วก็ลึกเข้าไปด้านหลังเนี่ยประมาณสัก18 เมตร คร่าวๆประมาณ20 คูณ 18นะครับ นี่อันนี้ มันยังเป็นที่นาเดิมอยู่นะครับ แปลงที่นำเสนอยังเขายังไม่ได้ถมนะครับ ไอ้ที่ถมแล้วเนี่ยเป็นของบ้านหลังแรกนี่ นะครับนี่นะครับด้านในก็มีบ้านมีเพื่อนบ้านอยู่นะครับ โอเคสำหรับท่านใดนะครับที่กำลังมองหาซื้อที่ดินระแวกนี้นะครับแถวบางน้ำเปรี้ยว แถวอบต.บึงน้ำรักนะครับก็ลองมาดูแปลงนี้ได้นะครับ91 ตารางวา91 ตารางวา นี่ พี่ปฏิวัติอยู่ฝั่งโน้นนะครับ นี่ <laughs> 91 ตารางวานะครับ ก็ฝากกันไว้ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับ แปลงนี้นะครับ 91 ตารางวาตำบลบึงน้ำรักอำเภอบางน้ำเปรี้ยวจังหวัดฉะเชิงเทรานะครับ ราคา ถูกๆนะครับ จับต้องได้นะครับ หลักแสนหลักแสน นี่นะครับ โอเคสำหรับไลฟ์นี้ก็ ขอจบรายงานเพียงเท่านี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็อย่าลืมกด Subscribe กด กระดิ่งช่องของผมไว้ด้วยนะครับ ผมจะมีรีวิวบ้านคอนโดที่ดินอัปเดตให้ชมเป็นประจำนะครับสำหรับ ไลฟ์นี้นะครับ ก็ขอจบรายงานเพียงเท่านี้นะครับ นี่ด้านหลังเป็นบ้านเรือนไทยนะครับสวยๆเลย แล้วก็ที่ติดกันก็จะเป็นบ้าน2ชั้นนี่นะครับ โอเค ไลฟ์นี้ขอจบรายงานเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย